ไปกันที่บรรยากาศตามแนวชายแดนค่ะ ที่บ้านโคกกลาง ตำบลโคกกลาง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นั้น ส่วนราชการก็ได้ฝึกซ้อมแผนอพยพและแผนเผชิญเหตุ หากว่ามีเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยที่มีพลโทวรวิทย์ ดรุณชูที่ปรึกษาเจ้ากรมกิจการชายแดนทหาร กองบัญชาการกองทัพไทยได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมซึ่งการฝึกซ้อมครั้งนี้ก็เพื่อให้ฝ่ายทหารเจ้าหน้าที่ทั้งส่วนราชการฝ่ายพลเรือน เข้าใจในสถานการณ์รู้ขั้นตอน และวิธีการปฏิบัติเมื่อเกิดสถานการณ์ขึ้นสำหรับอำเภอพนมดงรักนั้นก็เป็นอำเภอที่มีพื้นที่ติดกับชายแดนประเทศกัมพูชา 4 ตำบลค่ะ รวมทั้งสิ้น 55 หมู่บ้าน และจากการสู้รบที่ผ่านมานั้นก็มีลูกจรวด BM21 รวมทั้งกระสุนปืนใหญ่ยิงตกเข้ามาในพื้นที่อำเภอพนมดงรักจำนวนประมาณ 155 นัดค่ะ
ครับอีกจุดหนึ่งก็คือที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับที่บ้านโนนสว่างพัฒนาตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรรักษ์ ที่นั่นก็มีการฝึกซ้อมแผนการอพยพชาวบ้านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเช่นเดียวกันนะครับบริเวณจุดที่อยู่ใกล้กับเขาพระวิหาร มีการจำลองเหตุการณ์ว่ามีการสู้รบกันระหว่างทหารของไทยกับกัมพูชาและมีเจ้าหน้าที่ร่วมกันลำเลียงอพยพประชาชนออกจากหมู่บ้านไปยังพื้นที่รองรับการอพยพนะครับ โดยที่มีรายงานว่าฝ่ายกัมพูชาจะมีการทำลายลูกระเบิดและลูกปืนใหญ่จำนวนประมาณ 400-500 ลูก บริเวณเขาพระวิหารซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งแจ้งให้ประชาชนทุกหมู่บ้านที่อยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาทราบแล้วเพื่อจะได้ไม่ต้องตื่นตกใจนะครับ